คนละงานปะเนี่ย มาคนละงานปะเนี่ย
มาจากคนละบ้านไม่เป็นไร
แล้วเธอครึ่งมันปลูโปปะเนี่ย
สัมภาษณ์เถอะ
เมน mentor ว่าไง mentor
แล้วก็ไม่สวัสดี พลอย
โอ้โหพลอยสูงกว่าพี่คริสอ่ะ
เอาแล้วพี่คิดไม่ยอมพี่
ไม่ยอม
พี่คริสถอดรองเท้าก่อนนะถอดรองเท้าก่อนนะ
น้องบอกว่า
ถอดรองเท้า
ได้ สูงไปสูงไปสูงไป
สลับกันถ้าสลับกันอะได้
ทำไมเราต้องยืนบนเก้าอี้อะเรายืนบนพื้นไม่ได้หรอ
ช่วยกูด้วย
ได้
แต่ว่าแต่ว่า
เดี๋ยวอะยังไงเนี่ย
ไม่ถึง
ลองก่อนลองก่อนลองก่อน
ทีมเธอได้เหรอโอ้ยสูงร้อยแปดสิบแต่อย่าขยับนะอย่า
ไม่
acting เยอะ
พี่คริสระวังนะ
อย่าขยับนะ มันมีรูนะ
พี่สาวอะใส่ส้นเข็ม
เอาวาง เอออ่ะ
เออดิ
โชว์ความเป็น mentor ไง
เออ
อ่ะอ่ะรีบสามรีบสาม
อ่ะอ่ะรีบ
อ่ะวันนี้เป็นไงคะพี่น้องมางาน มัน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 ตอบโจทย์เราไงบ้างเออ
คือจริง ๆ แล้ว sunblock เป็นอะไรที่เราต้องใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็เหมาะกับเมืองไทยมาก ๆ แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันเป็นตัวใหม่ที่เขาใส่เข้าไปเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มี dark spot อย่างเช่นพวกกระฝ้าฟังหน่อย
จุดด่างดำฉันฟังอยู่ฉันพยายามจะแปลให้เธออยู่ค่ะ
ฟังเออเออเออ จุดด่างดำต่าง ๆ อันเนี้ยจะเป็นตัวที่ช่วยได้ ช่วยได้ดีขึ้นด้วย
อืม
จากปกติ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
พี่คริสก็เลยใส่ชุดท้าแดดมาเลย
ใช่ค่ะ อยู่แล้ว
แล้วคุณพลอยสักก็ปิดมาเลย
อ่า
พี่แต่ว่าประเทศเราอ่ะมันมันคือต่อให้ตอนอากาศหนาวอ่ะ ตอนอากาศหนาวออกไปเดินนะคิดว่าอุ้ยแบบว่าไม่เป็นอะไรดำนะคะ
แดด
เป็นจริง ๆ อันตรายค่ะ
คือถ้ามันไปแล้วมันไปเลยมันไม่กลับมาไม่ได้มันยากเหมือนกัน
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยเนาะอ่ะฝาก
ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ La Roche-Posay ค่ะ
La Roche-Posay ค่ะ
อืมอ่ะออกงานคู่กันครั้งแรกไม่นาน
ครั้งที่ไหลไม่แรก
ไม่ ไม่แล้วอุ้ยเธอมีฝ่ายวันเนี้ย
อ้าวอยู่แล้ว เธอก็มี ช่างหน้าคนเดียวกัน
ไม่ใช่โอเค
ค่ะ
ไม่นานหรือยังกับการออกงานคู่กันสองคนพร้อมกันอ่ะ
เออแบบ อย่างเงี้ยสัมภาษณ์คู่อ่ะ
ตลกไหมวันเนี้ยคือไม่รู้ว่า
อ่าจริงๆ
ไม่รู้ว่าจะเจอนาง
อ่
อ้าว
ไม่งั้นจะนัดที่เดียวกันแต่งหน้าคือช่างหน้าคือไปสองที่แล้วบอกว่าอ้าวงานเดียวกันอ้าวแม่ไม่นัดกัน
า
ไม่
หน่อย
คือ
อยู่คนละบ้าน
ใช่ค่ะพอดีคุณมีงานก่อนหน้านี้ก็เลยอาจจะไม่ได้มาตอนที่ตอนที่พลอยมาก่อน
อ่าโอเค
อ่า
ไงเขาก็เลยนัดเวลาคือผู้จัดการคนละคน
เออ
คราวนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าน้องพลอยมา
ใช่ อ้าวไม่บอกอ่ะ
แต่สิ่งที่ไม่รู้คือไม่รู้ว่าสัมภาษณ์คู่ เพราะว่าตอนที่เขาบอกว่าสัมภาษณ์คู่ตลกแน่นอน
อุ้ย
อ๋อ
วันเกิดดัสซี่เหรอ
เมาอะไรตอนนี้
เนี่ยอ๋อขอโทษ
อ๋ออ่ะอ่ะพี่พี่คิดเมื่อไหร่มีแฟนคะ
ไป ไป อุ้ย อุ้ย คุณพลอยปิดปากอย่างนี้คืออะไรอะมีเนี่ย
ทำหน้าดีๆพลอย
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบมันมันคือหน้าพลอย
โป๊
ต้อง
ออก
เหรอ
ต้องถาม
บ่อยไง
โป๊
น้องพลอยให้น้องพลอยหาให้
อุ้ย
อ๋อเป็นแม่สื่อหลายคนแล้วโอ้
ให้น้องพลอยหาให้
ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่จะมาดูแลพี่สาวเรา
มันต้องเป็นยังไง
ต้องเป็นคนเก่งกว่าพี่ให้ได้
อ๋อ
โหเอาใหม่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 
โจทย์ยากไปนิดนึง
เป็นคนเป็นคนดูแลพี่สาวเราได้แล้วกันค่ะ ใครก็ได้ขอให้รักพี่เรา
ใช่ก็ได้
ขอให้หลงพี่เรา เออ แล้วก็ขอให้ดูแลพี่เราดีๆ ค่ะ แล้วก็พากันไปทำกิจกรรมที่ดี ๆ ให้กันและกัน
แต่ว่า life coach ก็ทำงานหนักเนาะ life coach ทุกวัน
ไม่จริงๆ จริง ๆ เพื่อนอะ เพื่อนชอบชอบแคปมาแล้วก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยสัมภาษณ์ดีมากเลย แต่ว่าเพื่อนสนิทแคปมาอีกทีหนึ่งคือเพื่อนอะ ส่งมาบอกสัมภาษณ์ดีมาก แต่เพื่อนสนิทอะส่งมาบอกว่า เวลาสัมภาษณ์อะ มันเก่งกว่าตอนที่เรานั่งคุยกันเนาะ <laughs> เพราะเพื่อนสนิทเขาบอกว่าเขาก็ต้องนั่งฟังคริสเหมือนกันแบบเป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะคริสก็เป็นคนปกติจริงๆพูดเก่ง พูดเก่งแล้วก็พยายามจะทำให้ได้เหมือนที่ที่ความคิดเราเป็น
มีมีเข้ามาไหมล่ะครับ
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ แต่มัน
ถามอีกถามอีก
เออแต่ว่ามันไม่สำหรับคริสคือ แค่ต้องเติมความสุขให้กันและกันในในไลฟ์สไตล์ที่เรามีคริสเชื่อว่าตอนเนี้ยทุกคนก็ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะแผ่นดินก็ไหวแล้วนะประเทศไทยอะไรใหม่ ๆ
อะไรใหม่ๆจริงจริง
มันก็แบบว่า อะไรใหม่ ๆ เราก็ใช้เราก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเลย มีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ต้องมีความสุขให้ได้
แผ่นดินไหวที่สะเทือนสะเทือน mindset เราเลยเหรอ
แรงวะแรงวะ
ไม่แต่สะเทือน mindset หลายคนนะแผ่นดินไหวอะ
เออ
หลายคนบอกว่า เอ้ยแบบ แต่ก่อนต้องเก็บตังค์อยู่ในธนาคารเยอะๆอะไรเงี้ยตอนนี้บอกใช้เถอะมึงใช้เถอะอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
ก็เก็บบ้างก็ได้พี่คริส
ไม่คือเพื่อนก็บอกว่าเก็บบ้างถ้าถ้าไม่เสียชีวิตขึ้นมาจะทำยังไงเดี๋ยวตังค์หมดก่อนอะไรอย่าง
เออเออ
และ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 ตอนนี้มี
เงี้ย
เริ่ม
มีคนคุยไหมครับ หรือว่าแบบไม่มีเลย
มีบ้ามีบ้างค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีใครแบบ
มาวิน
ไม่ได้มีใครที่
ดูใจกันไปก่อนตอบแบบดาราซิเอาซิ
อ๋อ ก็ตอบแบบดาราเหรอ
เออ
ก็ตอนนี้ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครพิเศษอะค่ะ
อ๋อหล่อไหมคะ
ได้ไหมได้ไหม
หล่อไหมคะ
หล่อไหมคนไหนอะเอ
อ่ะ
คนไหน
อตอบแบบเห็นปะเห็นปะต้องตอบต้องตอบให้แบบตรงนี้
คนไหนอ่ะ
โอ้แล้ว
นี่พลอย
ทำไม
พลอยตรงเนี้ยพี่พี่ไปคุยตั้งนั้นเลยนะเขาเห็นพี่คุยตั้งแต่เด็กๆนะเขา
อ๋อ
ฉันก็เห็นเขา
ที่เขาถาม
หมวยลี่หมวยลี่
ตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
เหมยลี่
ที่เขาถามอะ
หมวยลี่
รีบมารีบมารีบ
ที่เขาถามอะไม่ไม่ใช่เพราะเขาแบบเอออะไรหรอกนะ
เออ เขาเป็นห่วงเธอ
เขา ใช่ ฉันเหมือนเป็นน้องเขาเหมือนกันเขาก็แบบเมื่อไหร่จะแต่งงานอย่างเงี้ย
เออนึกออก
คือคือมันมันไม่ผ่านแบบเราไม่ผ่านยังไม่ผ่านอะไรแบบว่ากำแพงเราสูงหรือยังไง
ร้อน
ไม่ไม่ค่ะ
QC
คือจริง ๆ จริงๆคริสก็อยากไม่ได้อยากมีแฟนไปเรื่อยๆอะ
อ่า
อะเพราะฉะนั้นอะคือคนที่คุยอะเราเราก็ต้องคุยเพื่อที่จะรู้ว่าเขามี potential ในการเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุยแล้วต้องเป็นแฟนเลยอะ
ไลฟ์โค้ดมาแล้ว
เอาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามีแฟนไปเรื่อยๆดิพี่ทำไงอะเราก็กลายเป็นว่าอยู่ในสถานะคนคุยก่อน
อ๋อเหรอ
แสดงว่ามันยากที่เขาหรือยากที่เรา
อ่ะ
ยากที่หนูเนี่ยแหละพี่ <laughs> ยากที่หนูเนี่ยแหละ
ต้องคิดหนักต้องคิดหนัก
ไม่จริง ๆ ไม่ได้คิดหนักค่ะ คือคริสก็ไม่อยากทำให้ให้เอ่อใครเสียเวลาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ก็ต้องคุยกันไปมันไม่ได้ต้องจังหวะหนูมันไม่ได้ต้องรีบแล้วไงพี่หนูไม่ได้หนูไม่ได้ยี่สิบแปดอะหนูไม่ได้ต้องรีบมีลูกไม่ได้ต้องรีบแต่งงานอะไรเงี้ยแต่งงานมันเป็นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งอะไร
มีแค่น้องก็เหนื่อยมากพอแล้วพี่คริสบอก
ใช่ค่ะ เอ๊ะ
หรือว่ากลัวผู้ชายเจ้าชู้อะไรอย่างงี้ไหมคะข่าวมันเยอะอะ
กลัวอืม ผู้หญิงผู้หญิงทุกคนก็จะคิดว่าผู้ชายเจ้าชู้เขาจะมาเปลี่ยนใจที่เรา
อ่า
แล้วเราก็ต้องเอาอยู่แต่บางทีมันก็ไม่อยู่ไงเพราะ
บางทีมันก็ไม่อยู่
บางทีมันก็ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นก็คือว่าก็เป็นคนคุยไปก่อนก็ได้ให้จิตใจมันชุ่มชื่นเราคือไม่ได้รีบอะค่ะ
ไลฟ์โค้ดแล้วหนึ่ง
เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่
และ
น้องฟางรอ
ขึ้นมาเนี่ย life coach เลยต้องฟังเขานะเออ
เออ ไม่หนูสะกดจิตตัวเองพี่แจ๊ค
ว่า
อ่า
เนี่ยทั้งหมดที่พูดสะกดจิตตัวเอง
พี่พี่สาวพามาเจอบ้างไหมว่าคนไหนแบบ
เออพลอยพลอย
ไม่ได้ ไอ้ย
ไม่ไม่เจอ
ข้อของน้องด้วยวะ
เจอพร้อมข่าวเหมือนกัน
วะ
อ่า
จริงเหรอ
ของของพลอย
นี่บ้านเราเป็นบ้านเราเป็นอย่างนี้ บ้านเราจะเขาจะคุยของเขาเขาจะอะไรของเขาไปเรื่อยไปเปื่อย
เออ เออ อืม
แต่พอใช่ปุ๊บรู้พร้อมข่าว ทุกคนรู้พร้อมกัน
หรอ
เราถึงแบบอ้าวแม่ ไม่บอกหน่อยเหรอเนี่ยมันก็จะมีเราก็เป็นอย่างนี้
แล้วเหรอ
ฉันก็เป็นอย่างนี้กับเขาหนูก็เป็น
ของของพลอยตอนเริ่มหนูจะมี
เอ้ยค่อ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 ย
ของพลอยตอนเริ่มหนูจะมีกลิ่นโอ๊ยเจ็บมากเลย
ค่อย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 ๆนะ
ของพลอยตอนเริ่มจะมีกลิ่นนิดๆชอบมีคนมาแอบบอก
อ่
เออ
แต่แต่เราก็จะไม่สื่อ
า
แต่ว่าไอ้ที่รู้พร้อมกันกับพี่ๆนักข่าวกับคนทั่วประเทศอ่ะ คือตอนเลิกค่ะ
อุ้ย
พี่คุยเอางี้นะ
อันนั้นมันกว่า
ค่อยๆ ค่อยๆ เมื่อกี้บอกให้ค่อยๆ ก็ค่อยๆสิ
ปั่นปั่นไส้เขาไหมล่ะเขาหวานนะช่วงนี้เรา น้องต้องหวานนะ
หวานมาก
เออ
พูดได้ไหมอ่ะ
พูดเลยพี่จี้
ใจเย็นๆ
พูดได้ไหม
ใจเย็น
หนูอยากให้เขาแต่งงานกับคนนี้อุ้ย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 ขอโทษแรงไปเหรอ
อุ้ย
อันนี้พูดลอยๆหรือว่าพูดเข้าหูเลย
หนูไม่หนูหนูพูดกับแม่หนู
อ๋อ
หนูพูดกับแม่หนู แต่มันยังไม่เคยได้ยิน
ๆ ไม่ต้องพูด
อุ้ยขอได้ยินพร้อมกันได้ยิน
อยากไหมอยากเห็นน้องไหม
พอได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้างพอได้ยินแล้วเป็นยังไง
หนูหนูว่าเขาหนูว่าเขาน่ารักค่ะ
เออ
ไม่ชอบเหรอไม่ชอบเหรอ
พอแล้วพอหนูว่าหนูว่าเขาน่ารักค่ะ หนูว่าเขาแบบเป็นคนปกติที่
ทุกคนก็ปกติคุณแม่
ไม่ทุกคน
อุ้ยใจว่าพิเศษคนนี้อ่ะ
แปลกแปลก
แปลกๆคนนี้เขาแบบปกติทำมาหากินอารมณ์ดี แล้วเขาแบบ เออไม่รู้ว่าอยู่เหมือนอยู่ด้วยขนาดคริสอยู่ด้วยอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบ
ที่เขาที่เขารู้สึกว่า happy ขนาดเนี้ยเพราะว่าแฟนพลอยเนี่ยไอเตเนี่ย
เออ
เขาเลี้ยงข้าว
อ๋อเขาเรียกข้าว
เลี้ยงข้าวคุณแม่อุ๊ยปลื้ม
อุ้ยปลื้ม
เลี้ยงข้าวฉัน
เออ
ชอบ
เหตุผลมีแค่นี้เลย
ถ้าเขา
เออ
ถ้าเขาแต่งคุณจะใส่ซองเท่าไหร่พี่พีทเออเอาไปเลยแบบเผื่อเขาจะได้ตัดสินใจประกอบการตัดสินใจ
มันต้องเป็นคนนอก family ไม่ใช่เหรอ หนูต้องใส่ซองด้วยเหรอ
ใช่ต้องรับไหว้ค่ะ
อ๋อ
คุณต้องรับไหว้คุณเป็นคุณเป็นคนจีนค่ะคุณต้องรับไหว้ค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ อุ้ยยังไม่เคยมีใครใน family แต่งงาน
เอาจริงๆนะพี่คริสไม่ต้องตอบก็ได้ คือเขาถามไปเรื่อยไปเปื่อยไม่ต้องตอบก็ได้ อะไรตรงเนี้ยไม่ต้องตอบก็ได้แม่เอาจริง
ประกอบการตัดสินใจไงเผื่อเขาจะคุณ
ไม่ต้องพูดแล้ว
La Roche-Posay สีม่วงดีมากเลยนะคะ
ถูกคริสเรามางานเขาให้เกียรติงานด้วยเหอะเออ
เอาเอาจบแล้วจบแล้วโอเค
ไม่แต่เขาจะให้เราแต่งแล้วไง
เฮ้ยเขาพูดแล้วไง
อ่ะอีกอ่ะอีกอ่ะ
ไออีกเรื่องเหรอคะ
เราอยากมีลูกหลาน หลาน
มีมีก็ได้ไม่มีก็ได้ค่ะ
หลานหลาน
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
ล้มล้มล้มพี่คริสเก่งมากนะส้นสูงขนาดนี้
ยืนขาขาเออนิ่งมาก
นิ่งมากเออนิ่ง
พี่พลอยขอขอดราม่านิดนึงรายการ The Driver อะค่ะ มันมีแบบบางช่องเขาตัดคลิปสั้น
ค่ะ
ๆ ไปตอนพี่แจ็คมา
ค่ะ โอ้ไม่หนูไม่รู้เลย
เออแล้วแบบเป็นดราม่าว่าแบบสอนคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยอื
อ่า
ม
จริงๆเขาเออสอนใครอยากคือจริง ๆ แล้วมันมันมันแค่
พลอยมองกลาง
ถ้าถ้าถ้าในในส่วนของพลอยนะคะ คือจริง ๆ เราก็ไม่ได้อยากจะสอนคำอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่ามันมันเป็นสไตล์ของรายการที่จริง ๆ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับตั้งแต่แรกเลยอะทำมาแปดเก้าปีแล้ว ก็จะมีอันนี้คือ soft มากๆแล้วค่ะ คือจริงๆพลอยก็ไม่ได้อยากสอนแต่ว่าเหมือนเขาอยากรู้
อ้าว
เราก็เลยบอกว่า เออเออก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็เตือนไปแล้วว่าห้ามไปพูดนะ
อ่า
บนเวทีห้ามพูด
อ่า
หรือไปเจอกับรายการอื่นห้ามพูดนะ it's not a good word มันมันมันไม่ได้เลย
อ่า
รู้สึกยังไงที่ถ้าคนดูคลิปเต็มๆของรายการเราอะเขาก็จะเข้าใจบริบริบทรายการเนาะ
บริบทหมดแต่ว่าพอโดน
อยากให้
แต่พอตัดมาสั้นๆปุ๊บอะ
ตัดมาสั้นๆเออ
จริง
ทำให้เราโดนด่า
จริง ๆ อยากให้แวะเข้าไปดูในรายการมันสนุกมากแล้วพี่แจ็คน่ารักมากนะคะ น่ารักแบบน่ารักมาก แล้วก็คุยสนุกมากๆ ถ้าเกิดได้ดูทั้งรายการ น่าจะหัวเราะได้ น่าจะจอยได้
อืม
จริง ๆ รายการมันเป็นความบันเทิงอะค่ะ อยากให้ทุกคนเสพแบบพอเหมาะพอเจาะ แล้วก็ให้ดูเป็นแบบความบันเทิงแล้วกันค่ะ
อ่า
ก็ถ้าถ้ามีข้อไหนที่ทุกคนไม่พอใจหรือไม่ happy ก็ขอโทษตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอโทษแทนพี่โอ๊ตแทนพิชด้วยแล้วกันค่ะ แล้วก็ขอโทษที่ไปสอดคำหยาบให้เขาค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าใดๆค่ะอยากให้มองเป็นเรื่องสนุกสนุกๆเป็นเป็นวาไรตี้รายการวาไรตี้
เล่าบรรยากาศถ่ายทำวันนั้นให้ฟังหน่อยไหมคะสนุกสนานขนาดไหน
สนุกมากโดฉันตัวโดนนะคะ
เออ
สำหรับพลอยพลอยว่ารายการวันนั้นเป็นเป็นอะไรที่สนุกมาก แล้วก็เป็นตัวโดนสุดๆไปเลยค่ะคือไม่น่าพี่โอ๊ตไม่น่าไปสอนบอกเขาเลยว่าเป็นแบบ
อืม
T-Pop
T-Pop Queen
เออ
Queen เขาบอกเหรอว่าหนูเป็น T-Pop Queen
ใช่
เอาให้ดู Monday Tuesday เอาให้ดู เขาชอบมากเขาบอกว่าอยากลง TikTok บอกไม่ต้อง
เขาอยากลง TikTok โปรโมท Project H หรอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูด
อยากให้พี่พลอย comeback นะ
ไม่ต้องพูดค่ะ เออ เนี่ยก็จะโดนอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งรายการอะไรเงี้ยชีก็น่ารักชีเป็นคนปกติเนี่ยแหละที่เราคุยกันเหมือนเราคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ย
เออ อืม
เออสนุกค่ะ
แต่รายการมันคือมันไม่ได้มี on script หรือว่าอะไรใช่ไหมคือมันสดสด
ไม่มีสคริปต์ที่ที่มีต้องพูดค่ะ แต่ว่ามันก็จะมันก็จะแบบเป็นเหมือนวาไรตี้คุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันว่าเออเป็นไงอัปเดตชีวิตกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
มีชน collab กันแล้วด้วย
เขาพูดไปเรื่อยเขาพูดไปเรื่อยค่ะ อย่าไปสนใจเขาพูดไปเรื่อยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
insert ก่อนนะ insert ก่อนนะ
พี่พี่ๆคิดถึง
insert insert ก่อน insert insert ก่อน
พี่บอยไม่ต้องลง
พี่บอยดูเรา
พี่คิดถึงนะ
ไม่พี่คริสระวังนะพี่คริสไอ้ส้นมันจะ
ใช่ใช่
ได้ค่ะแม่
นักบัลเล่ต์นักบัลเล่ต์
เอ อ
คิดถึงนะ
อ่ะสองอ่ะโอเคสองคนสองคนสองคนก็มีที่หนึ่งครับหนึ่งสองโอเค
เอาตรงกลางค่ะตรงกลางไปก่อน
ตรงกลางข้างหลังอ่ะตรงข้างข้าง
สงสารพี่คิดพี่คิดเก่งอยู่ตอนเนี้ย
อ่ะขอหนึ่งหนึ่งหนึ่งรูปค่ะคิดขบอยตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเคเรียบร้อย
ลงก่อนไหม
ได้ได้ชีทำได้ชีทำได้
ข้างๆให้ พี่พี่พี่พลอยพี่พลอย
เอาตรงกลางให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลง
นะคะพี่พลอยตรงกลางพี่พี่พี่ตรงกลาง
ตรงกลาง
ตรงกลาง
อ่ะกลางให้เสร็จแล้วค่อยลงลงไปข้าง
พี่พลอยพี่คิดค่ะ ไล่มาค่ะไล่มา พี่พลอยพี่ข้างล่างค่ะข้างล่างตรงกลางข้างล่างค่ะ
ๆ โอเคเอาลงลงเก้าอี้ก่อนเอาลงเก้าอี้แล้วไปข้างหลังลูก
ลงกันไหมคะไม่เข้ากัน